สวัสดีค่ะ มาพ้อกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้น้องสิพาแกงหน่อไม้ส้มจ้ะนี่จ้ะ แกงใส่น้ำปลาร้านัวๆนะจ๊ะเนาะแกงใส่ปลาดุกบ้านเฮานี่จ้ะ แกงบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ วัตถุดิบนี่ก็มีปลานี่แหละจ้ะมีเนาะ มีผักอีตู แล้วก็มีตะไคร้นี่มีพริกนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวเฮาก็สิโขลกนะคะขอโทษด้วยจ้ะ แล้วก็มีหน่อไม้ดองจ้ะนี่ ก็มีหน่อไม้ดองนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก็ต่อไปสิมาหั่นปลากันจ้ะโขลกพริกเนาะ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้ะบ้าน Nong Naja จ้ะ หั่นตะไคร้โขลกเครื่องแกงนะจ๊ะนะเอาพอแล้วพี่พอแล้ว อันนั้นก็หั่นเป็นท่อนไว้จ้ะ ใส่ไว้ข้าง
ปีปุ๊บ
บ่ต้องก็ได้มันดัง จ้ะเดี๋ยวก็จะมาโขลกกันเนาะจ้ะเนาะโขลกขึ้นมาจ้ะ
ตำ เอาตำ
โขลกเครื่องแกงกันเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปตำข้างล่างจ้ะมันดัง
เอาโคกหินออกมา
จ้ะ ตักใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ ในโคกเดี๋ยวน้ำในกาใส่แล้วก็ ล้างโคกใส่หม้อก็ได้พี่ พริกมันติดโคกก็เอามา เอาน้ำใส่ลงหม้อเทเบาๆค่ะโอเคค่ะเสียดายมันเกลือล้างปลากันหน่อยนะคะ สิบ่ได้คาวเนาะจ้ะเนาะ
ล่างไปแล้วรอบนึง
จ้ะต้องล้างหลายๆแน่รู้สึกสิเป็นปลาเลี้ยงเนาะมันว่ามันปลาคือบ้านเฮานะ ปลาบ้านเฮาเพิ่นเลี้ยงแบบ ธรรมชาติบ่อดินนะ หั่นปลากันเนาะจ้ะเนาะ หั่นชิ้นแล้วแต่ชอบนะคะ บ้านน้องก็ไม่อยากหั่นบางเพราะว่าเดี๋ยวมันเละจ้ะ จ้านี่น้องก็เตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะจ้าเนาะถ้าน้ำเดือดเราสิมาแกงกันเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ละจ้ะ กับข้าวบ้านๆเนาะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าเนาะ น้องก็เฮ็ดตามสไตล์กินเนี่ยกินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้าบ่ได้ ขอโทษหลายๆเด้อจ้าบ่ได้สอนเฮ็ดจ้าแต่หันสิเฮ็ดตามบ้านน้องก็ได้เด้อจ้าเนาะ บางเที่ยกับข้าวคือกันก็เฮ็ดคนละแบบก็มีจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ก็แกงเป็นแกงกะทิก็ได้เด้อจ้าก็แซ่บจ้ะหน่อไม้ดองแกงใส่ปลาดุกแกงเป็นแกงกะทิจ้ะ แต่บ้านน้องมักกินแบบอีสานก็สิแกงแบบอีสานนี่จ้ะ แล้วแต่มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ลงมือเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะ น้องก็สิเว้าเท่าที่เว้าได้เนาะจ้ะเนาะเพื่อบ่เงียบเอาจ้ะเอาลงเลยจ้า น้ำปลาร้านัวมาใส่โลดจ้ะ เทลงให้หมดเลยจ้ะมันไม่เค็มหรอกเพราะว่า ปลาร้าต้ม เอาใบมะกรูดมาเลยจ้ะ บางคนก็ใส่ทีหลังเราใส่ก่อนนะ
เราใส่ก่อนกลิ่นหอมจะได้ออกก่อน
เอาหน่อไม้ดองมาลงจ้ะ
แล้ว
เทเลยจ้าค่อยเทลง กระเด็น
กระเด็นจนได้
น้องแพ้พริกจ้ะ <laughs> อยู่ใกล้เตาใกล้พริกก็สิจามเสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะ <laughs> เป็นคนเป็นภูมิแพ้นะจ๊ะแพ้พริกแพ้ฝุ่น จ้ะเดี๋ยวหม้อเดือดค่อยมาใส่ปลากันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแกงหน่อไม้ดองนี่เขาต้องใส่ปลาทีหลังจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันสิเละจ้ะ จ้ะเรามาใส่ปลากันเนาะจ้ะเนาะ ลงเลยจ้ะ บางคนก็อาจจะลวกปลาก่อนบ้านน้องก็พอจะพอจะข้าวกดลงแค่นั้นจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนสุดท้ายตอนที่เราจะใส่ใบ ผักอีตูเนาะจ้ะเนาะใส่ใบมังลักนะจ๊ะหรือผักอีตูบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ
ใส่เบิดนี่แหละ
ค่ะ กดลงจ้ะ
เพราะว่าชอบกิน แห้งใส่หลายแห้งแซ่บ
บ้านน้องใส่หลายๆเนาะ <laughs> มักใส่หลายๆจ้ะ
แห้งใส่หลายแห้งแซ่บ ดู
จ้ะ เพราะสั้นน้องก็สิขอปิดคลิป กับแกงหม้อนี่ได้จ้ะแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานี่จ้ะ น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องในเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์จ้ะ ว่าสั่นก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องนำเด้อจ้าเด้อน้องอาจจะเว้าบ่เก่งจ้ะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะมากินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากับบ้าน Nong Naja เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีค่ะ